สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก่อนจะมาเริ่มกันเลยนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ topic นะคะ ใครที่เขากำลังจะติดต่อคุณมาเนาะ พอคิดถึงคุณนะคะ อ่า ใครที่กำลังจะคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวต้องติดต่อมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีพลังงาน เก้า เหรียญ The Star นะคะ มีพลังงาน หก ไม้เท้า Mother of Fire นะคะ ก็มีพลังงาน หก เหรียญขึ้นมาเนาะ ช่วงเวลานี้หรอมนมองว่าน่าจะอยู่ในจุดของการที่ คุณ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยาก sharing อยากอัปเดตเรื่องราวอะไรบางอย่าง รู้สึกว่าถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ก็อยากให้มีทิศทางของการเป็นไปในอยู่ในจุดที่มันแบบโอเคมากขึ้นเนาะ มันเหมือนกับมีทิศทางของการได้ไปต่อ มีทิศทางของการได้แบบว่า sharing อะไรต่างๆระหว่างกัน ถ้าเกิดว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยคุณคาดหวังในความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์ มีความยุติธรรมอะค่ะ คือไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งให้อยู่ฝ่ายเดียว แล้วฝ่ายหนึ่งก็รับอยู่ฝ่ายเดียวแบบนั้นนะ คือคุณไม่ได้คาดหวังอะไรแบบนั้นเนาะ คือคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันแฟร์มันดีต่อใจอะ แล้วก็มันเหมือนกับมีพลังงานนะคะในเรื่องราวของการ อืม มีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในความรู้สึกหรือว่าในช่วงเวลานี้นะ มองว่าพลังงานของตัวคุณเองอาจจะค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ได้นะคะ มันมีพลังงานของการไปต่อ มีพลังงานของโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ในการที่แบบว่าจะไปอยู่ในจุดที่มันโอเคยิ่งขึ้นนะคะ ภาพรวมพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ อ่า มนว่าเป็นไปในทิศทางที่มันมีแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์เนาะ มันมีแรงขับในการที่จะแบบไปอยู่ในจุดที่มันโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นในเรื่องราวเป็นโอกาสนะคะ ที่เรารับรู้ได้ว่ามีพลังงาน อืม พลังงานเก้าเหรียญเนาะ โอกาสพลังงานที่เรารู้สึกว่าคุณเริ่มต้นจากการแบบมีความสุขในแบบของตัวเองก่อน คือแฮปปี้ให้พลังงานตัวเองแบบมีความสุขอย่างเต็มที่มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็น่าจะไปอยู่ในจุดที่มันโอเคมากยิ่งขึ้น อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ โอ้รู้สึกว่าคือพลังงานคุณมันเหมือนกับจริงๆแล้วในช่วงเวลาเนี้ยจะมีหรือไม่มีความรักก็ได้ ก็คุณก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ได้ดีอะค่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง มีพลังงานไพ่เหรียญขึ้นมานะคะ The Sun แปดถ้วยค่ะ มีพลังงานสี่เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน The Fool นะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าเป็นทิศทางที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะมีอิสระนะคะ กับตัวเอง มีอิสระในการคิดในการตัดสินใจหรือทำอะไรอะ ตัวคุณจะรู้สึกว่ามัน มันมีฟีลลิ่งที่แบบโอเค เราได้ทำอะไรตามใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ มันมีพลังงานของการคิด คิดมาก วิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาอยู่ด้วยในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็เห็นถึงพลังงานแปดถ้วยเนาะ แปดถ้วยมันเหมือนกับเป็นการเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างค่ะ เดินออกจากปัญหาบางอย่างเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีสถานการณ์ที่เรารับรู้ได้ถึงพลังงานความ toxic บางสิ่งบางอย่างขึ้นมา แต่ว่ามนว่าในช่วงเวลานี้คุณเหมือนเลือกที่จะเดินออกไปจากตรงนั้นน่ะ แล้วก็มีพลังงานที่เป็นการเริ่มต้นนะคะ มีพลังงานดีๆที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นความ เป็นการเริ่มต้นที่มีมิติที่จะนำคุณไปสู่ความสดใสพลังงานบวกนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาในช่วงเวลานี้เนี่ย ก็น่าจะมาเป็นพลังงานบวก มาเป็นพลังงานการเริ่มต้นดีๆให้กับคุณนะคะ คือหลายๆคนในที่นี้นะมนว่าคุณพยายามคิดพิจารณากับความสัมพันธ์ หรือว่าการตัดสินใจหรือทำอะไรด้วยความรอบคอบมากที่สุดนะคะ อืม เพราะเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายหรือเราอาจจะมีการที่แบบเราอยาก success กับอะไรบางอย่าง แล้วก็อยากปลดปล่อยพลังงานตัวเองให้เป็นในแบบที่รู้สึกว่ามีอิสระไม่ได้ผูกมัดอะไรมากจนเกินไปให้ความแบบแฮปปี้กับตัวเองอะประมาณนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยจะได้เคลียร์หรือว่าจะได้แบบว่าอยู่ในจุดของการเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมนมองว่าเป็นทิศทางที่จะนำพาคุณนะคะไปอยู่ในจุดที่มีความสำเร็จ success ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานนะคะ ของคนที่เขาจะทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะ ต้องติดต่อมานะคะ มีไพ่พลังงาน สาม ดาบนะคะ แปด ไม้เท้า The Devil นะคะ มา Mother of Water นะคะ แล้วก็ แปด ดาบขึ้นมาเนาะ ในช่วงเวลานี้มนว่าเป็นช่วงเวลาของการที่แบบมันมีพลังงานการอยาก healing อยากฟื้นฟูนะคะ บางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเนาะ แล้วก็มันเป็นลักษณะของโอกาสของการที่เราจะได้ recovery heal จิต heal ใจตัวเราเองนะคะ มีภาพรวมพลังงานของการแบบว่าเร็วๆนี้จะได้รับการติดต่อสื่อสาร อืม จากใครบางคนเร็วๆนี้กำลังที่จะมีในเรื่องราวของ การแบบได้รับข้อความ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพลังงานมันเหมือนกับอยู่ในจุดที่เป็น มันมีพลังงานบางอย่างที่แบบตัดไม่ขาดอะไรแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็เห็นถึงโอกาสในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ของเขาอะค่ะ อาจจะมี อาจจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาด้วยก็ได้ ด้วยได้นะในเวลานี้อะค่ะ มนว่าเร็วๆนี้คนคนนี้อาจจะ ติดต่อสื่อสารมาหาคุณเนี่ยแหละ พลังงานแปะไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ มันเหมือนมีพลังงานการที่แบบเคยจบเคยเจ็บหรือพยายามจะ healing ใจอยู่ในช่วงเวลานี้ได้นะ มีเงื่อนไขมี condition มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างอยู่ด้วยอะค่ะ มันมีแรงดึงดูดระหว่างกัน แล้วก็มนว่ามันมี ความรู้สึกที่แบบมัน มันยังผูกพันกันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของคนคนนี้เพิ่มเติมถึงชาวธาตุไฟนะ สามไม้เท้านะคะ Temperance คนคนนี้พลังงานเป็นยังไง คนที่เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะ ที่คิดถึงคุณนะ Four of Air Ten of Air อ่ะ หกถ้วย โอ้โห ชัดมากนะคะ กับการที่แบบ เป็นพลังงานที่น่าจะเคยเบรก เคยชะลอในความสัมพันธ์ไป หรือว่ามีโอกาสเก่าๆในการที่จะวนกลับมา คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนที่คุณคุ้นเคยหรือเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะคะ มันมีลักษณะของพลังงานการแบบหนักหน่วงในความรู้สึก แล้วมีการจบการเจ็บ กันไปก่อนหน้านี้ค่ะ ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ได้ฮีลใจหรือว่าพักกายพักใจ เพื่อที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีพลังงาน Temperance ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น หลายคนโยกย้ายที่ทำงานที่อยู่อาศัย หรือว่าชีวิตเขาในช่วงเวลานี้ อาจจะอยู่ในจังหวะของการรอคอยสักนิดหนึ่งนะคะ มี passion มีการปรับมุมมองทัศนคติอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วย ก็มีโอกาสเป็นคนที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้วอะนะคะ อ่า หลายๆคนเป็นพลังงานคนเก่าๆที่เคยเบรกกันไปก็ได้นะ จบกันไปแยกย้ายกันไปได้นะคะ คนที่คุณรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วอะนะ อืม เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นคนคุยเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า สามีภรรยาเก่าได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ความรู้สึก ของเขาที่มีต่อชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรเอ่ย ความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ มีพลังงาน Seven of Wands นะคะ สี่ถ้วย สามเหรียญนะคะ The Lover ค่ะ มีพลังงาน Seven of Cups Six of Swords นะคะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ ทำไมเรารู้สึกว่า เออ คนคนนี้เขามองว่ามันดูมีความยาก ดูมีความแบบว่า ต้อง ต้องเคลียร์ ต้องอะไรมากมาย คือเขารู้สึกว่าการมองกลับมาที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างมีความท้าทายนะคะ แล้วก็ตัวคุณในจุดเวลานี้อาจจะอยู่ในจุดที่แบบว่าไปได้ไกลมากขึ้น มีการพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่า move ไปข้างหน้าแล้วหรือยังประมาณนี้ มันว่าความรู้สึกเขาเหมือนกับมองคุณเป็นโอกาสทางความรัก เป็น choice สิ่งที่มี passion โอกาสทางความรักทางความรู้สึก อืม แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะอยากหันหน้าเข้ามาพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจหรือได้หาข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะ ตัวเขาอาจจะมองว่าคุณไม่ได้โฟกัสอะไรที่เขามากมายขนาดนั้นนะ มันเหมือนการแบบเดินไปข้างหน้า แล้วก็มันมีการที่อยากจะสื่อสารกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ความรู้สึกที่เขารู้สึกต่อชาวธาตุไฟอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูความรู้สึกของเขาเพิ่มเติมหน่อย แล้วทำไมถึงอยากสื่อสารมาคะ มีพลังงาน แปดถ้วย สิบดาบ โอ้ เด็กถือเหรียญนะ เก้าดาบ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ สิบเหรียญขึ้นมาค่ะ พลังงานแอบมีความหนักความหน่วงอยู่เหมือนกัน สิบดาบมาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ขึ้นมาในอีกสำรับหนึ่งอะนะคะ รู้สึกว่าเขาอยาก healing อยาก heal ใจ หรืออยาก ending จบกับปัญหาที่ยังรบกวนจิตใจ ฟุ้งอยู่กับความคิดความรู้สึกนี้ อะไรที่ยังติดอยู่ ยังแบบยังค้างคา ยังวนอยู่ในความรู้สึกแบบนี้ได้นะคะ การเริ่มต้น passion นะคะ มุมมองของการเติมเต็ม ความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีในทิศทางของโอกาสที่จะเกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขามี passion มันมีจุดที่แบบเหมือนต่อกันติด อืม มันเป็นมุมมอง ความชอบ ไลฟ์สไตล์ หรือเป็นอะไรที่มี passion รวมระหว่างเขากับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ มันมีจุดในเริ่ม เริ่มต้นของในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ บางสิ่งบางอย่างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันขอดูเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนี้ว่าในช่วงเวลานี้อ่ะ อืม เขาคิดถึงคุณอยู่ เรื่องของอะไร คิดถึงคุณเรื่องอะไรคะที่จะติดต่อมาเนี่ย มีพลังงานแปดเหรียญนะคะ คิดถึงชาวธาตุไฟในเรื่องของอะไรคะ The Empress มีไพ่เดทจ้า อ่ะ สี่เหรียญ King of Swords นะคะ แล้วก็มี Queen of Wands เขาคิดว่าตัวคุณน่ะเป็นอะไรที่เขาอยาก rebirth พลังงานขึ้นมาการฟื้นฟูสิ่งเก่าๆ เพราะว่าเรื่องราวเป็นเรื่องที่แบบถ้าจบไปแล้วนะ หรือรู้สึกว่าอยากจะ ending กับบางปัญหาก็ได้ค่ะ อยากจะจบกับบางปัญหา อยากจะโฟกัสอะไรมากขึ้น อยากจะโฟกัสความสัมพันธ์นี้มากขึ้น เขามองคุณเป็นคนที่แบบมีคุณสมบัติหรือว่าตรงตาม checklist ในแบบที่เขาเคยตั้งใจหรือในแบบที่เขาคิดไว้ด้วยนะคะว่าอยากที่จะแบบมีคนแบบนี้ประมาณนี้อะไรแบบนี้นะในชีวิต แล้วก็มนว่าภาพรวมพลังงานมันเหมือนกับการที่แบบ King of Swords ขึ้นมาเนาะ ความชัดเจนสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลานี้เนาะ พลังงานของการได้มา เอ่อ ฮีล หรือว่าพลังงานของการแบบที่จะมีการตัดสินใจตั้งเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นน่ะ มนเห็นถึง passion ความพยายามหรือความรู้สึกของเขาอาจจะน่าจะมี passion ต่อคุณในเวลานี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ จะติดต่อสื่อสารคุณมาด้วยเรื่องของอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมีพลังงานเด็กถือเหรียญนะคะ แปดถ้วยยังไง King of Swords อุ้ย Temperance นะคะ แล้วก็มีไพ่ Knight of Pentacles นะคะ การ support การช่วยเหลือนะคะ หรือว่าการที่แบบว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันมีการอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น มีในเรื่องของการหันหลังให้กับปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็ชัดเจนกับเป้าหมายความรู้สึกในการที่เข้ามามนว่าก็เป็นการเริ่มต้นการสื่อสารอะไรกันที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายยังไงบ้างนะคะ ในการที่จะเข้ามา Queen of Swords Four of Pentacles ค่ะ มีไพ่ The Devil นะคะ Nine of Swords หาชาวธาตุไฟนะ Nine of Pen- Nine of Pentacles นะคะ มันว่าคนคนนี้เขาอยากทำอะไรที่มัน ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ พยายามทำอะไรให้มันรอบคอบมากขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้ แล้วก็พร้อมลุยกับการที่จะเข้ามา มันมีแรงดึงดูดระหว่างตัวคุณและเขานะคะ คือมนว่าคุณคือหนึ่งเหรียญที่ขาดตัวเขาเองอาจจะดูแลตัวเองได้ดีในแบบสถานการณ์ในสภาวะแวดล้อมที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขา อืม อยากที่จะ เปิดโอกาสในเรื่องราวของความรัก อืม มองว่าคุณเป็นหนึ่งเหรียญที่ขาดหายไปก็ได้นะ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าการเริ่มต้นจากการแบบแฮปปีมีความสุขในแบบของตัวเองแล้ว แล้วมนก็รู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ เขาขาด แล้วก็อยากที่จะเข้ามานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ขอดูในส่วนของ แนวโน้มการ take action นะคะ ของคนคนนี้นะ จะเป็นในทิศทางไหนเอ่ย Page of Wands นะคะ ถึงชาวธาตุไฟนะจ๊ะ Queen of Cups นะคะ The Hanged One Queen of Wands นะคะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน The Fool ขึ้นมานะคะ โอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่เรารู้สึกได้ว่ามีพลังงานนะคะ ที่แบบ คนคนนี้เขาน่าจะ take action ในเรื่องของการเดินทางมาพบมาเจอมาเจอคุณก็ได้หลายๆอย่าง มันอาจจะช้ากว่าที่คุณคิด หรือว่าการ take action ของเขามันอาจจะไม่ได้เร็วแบบที่คุณคาดหวังแบบที่คุณคิดไว้ มันเป็นการค่อยๆประเมินดูความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วค่อยๆที่จะแบบมีความสม่ำเสมอ มี passion หรือมอบความห่วงใยความใส่ใจให้กับคุณแบบเรื่อยๆ ต่อเนื่องนะคะ มี passion เรื่อยๆไปตลอดๆนะ เหมือนเป็นการประเมินดูสถานการณ์ไปด้วยว่า เอ๊ะ คุณจะอะไรยังไงนะ ความรู้สึกของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอคนคนนี้เนี่ยเขา take action แล้วความรู้สึกคุณล่ะ เป็นยังไง มีไพ่พลังงาน Justice นะคะ มีพลังงาน King of Pentacles นะคะ The Wheel of Fortune มีพลังงานสี่ถ้วยนะคะ พลังงาน Hierophant แล้วก็ Six of Swords นะคะ มนว่าคุณน่าจะปล่อยวางกับปัญหาได้เยอะเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันยัง move on ไม่ได้ มันยังอยู่ในจุดที่แบบ มันยังเป็นปัญหาคาราคาซังในความรู้สึกค่ะ ก็น่าจะได้มีการเคลียร์กับปัญหา แล้วก็มีความหวังใหม่ในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้ารวมถึงหาข้อตกลงข้อยุติ ในปัญหาต่างๆระหว่างกันได้นะคะ คุณจะแบบไม่ได้ฟุ้งเท่าเดิมแล้ว เราก็รู้สึกว่าบางอย่างคุณอาจจะปล่อยวางไปเลยก็ได้ บางปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ในความรู้สึกนะคะ มันมีจังหวะของการเปลี่ยนแปลงอะ มนว่าความรู้สึกคุณเปลี่ยนแปลงไป มีทิศทางที่พัฒนาขึ้นได้ไหม มี แต่ว่าเป็นในแนวทางที่คุณตั้งเป้าไว้นั่นแหละ คุณก็มองว่าโอเคก็แฟร์นะ พูดตรงๆ มีเหตุมีผล คุยกันแบบสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ มนขอดูเพิ่มเติมหน่อยว่าในส่วนของพลังงานที่จะ เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนเอ่ย พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ ทิศทางหรือ outcome นะคะ เป็นอย่างไรคะ ในความสัมพันธ์นี้ชาวธาตุไฟและคนที่จะติดต่อมานะ มี Queen of Cups นะคะ The Strength มีไพ่พลังงาน The Moon นะคะ มีไพ่พลังงาน ห้า ถ้วยนะจ๊ะ หก ไม้เท้านะคะ Seven of Cups แล้วก็มีพลังงาน แปด ถ้วยนะคะ มนว่าหลายคนเลือกที่จะเดินแบบว่าออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic ที่มันไม่โอเคอะ อืม แต่ไม่หมายความว่าปิดโอกาสนะ มนว่าบางปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ก็เป็นการเดินออกจากตรงนั้นไปอะค่ะ มันมีในเรื่องของการที่เรายังรู้สึกจมอยู่กับบางเรื่องนะ มนว่าชาวธาตุไฟเองก็อาจจะอยู่ในจุดที่ เออ เปิดโอกาสแหละ เป็น choice เป็นตัวเลือก แต่ว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้แบบ โละความรู้สึกไปได้ทั้งหมด เป็นแค่บางอย่างบางประเด็นนะคะ พยายามที่จะบริหารจัดการสิ่งต่างๆ ให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลลงตัวมากขึ้นนะคะ มนว่าคุณก็แอบมีความวิตกกังวลน่ะ บางครั้งก็เลือกที่จะทำตามสัญชาตญาณของตัวเองด้วยนะคะ มันมีในเรื่องของการเอาใจใส่กัน take action การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือการ support ในเรื่องของจิตใจกันด้วย มันมีความ sensitive ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ ก็มีเป้าหมายแหละ แต่ก็ยังเป็นช่วงเวลาของการประเมินดูไป เพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรที่มันติดอยู่ในใจเหมือนกันนะ อ่ะ ขอดูพลังงาน เอาคำเพิ่มเติมนิดนึง ชาวธาตุไฟนะ พลังงาน Judgment นะคะ มีพลังงานสองถ้วย ก็คนที่เขาจะติดต่อมาหาคุณนะ ชาวธาตุไฟ King of Pentacles Nine of Wands แปดดาบนะคะ แล้วก็มีแปดไม้เท้า confirm การติดต่อสื่อสารมาเร็วๆนี้แหละ แล้วก็มองว่านะ ก็เป็นโอกาสทางความรักที่ยังมีข้อจำกัดในความรู้สึกยังมีกำแพงต้องรอเวลาอย่างที่บอกนะคะ ในการทลายกำแพงทางความรู้สึก เวลาที่มี passion อะไรแล้วเนี่ยมันรอโอกาสของการฟื้นฟูอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าคุณทั้งสองคนเข้าใจไหมเข้าใจ เพราะมันเป็นเหตุเป็นผลที่เข้าใจได้มากๆเลย กับการที่แบบต้องรอจังหวะเวลาตรงนี้นะคะ แต่เร็วๆนี้แหละจะมีการติดต่อสื่อสารมานะ เอาคำนิดนึง นี่พลังงาน The Devil รู้สึกว่ายังไงก็มันเหมือนกับเป็นการยากที่จะตัดกันได้ขาดอะนะคะ มันก็มีแรง passion แรงดึงดูดระหว่างกันนะคะ โอเค ไหนเรามาดูซิว่า นะคะ คำแนะนำจากไพ่อยากจะบอกอะไรชาวธาตุไฟจ๊ะ นะ จังหวะของการรอคอยนิดนึงเนาะ สามไม้เท้า สองเหรียญ Page of Swords สองไม้เท้า การปรับแผนนะคะ วางแผนวางแผนในเรื่องราวของ partner คู่ชีวิตที่จะเข้ามานะคะ มนว่าถ้าคุณมีเป้าหมายหรือมีแผนในใจมุมมองทัศนคติแบบไหนแล้วเนี่ย มนว่ามันเป็นการง่ายที่คุณจะคัดเลือกใครเข้ามาปัญหาบางอย่างมันต้องได้รับการปล่อยวางบ้างนะคะ อย่าเก็บไปแบบว่าคิด จนแบบฟุ้งอยู่ในความรู้สึกจนเกินไปเนาะ หลาย ๆ อย่างต้องอาศัยการบริหารจัดการ การจัดลำดับความสำคัญในชีวิต priority ต่าง ๆ เพื่อให้เราสามารถที่จะ flow กับชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ มีไพ่พลังงานเด็กถือดาบขึ้นมาด้วยนะคะ โอกาสในเรื่องราวที่แบบอาจจะเกิดสถานการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวราศีกันย์นะคะ ชาวกุมภ์ ชาวเมถุนนะคะ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ